สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีสุขุพุกคนเด้อพี่น้องมืัอนี้มาพบปะกับสองบอบปีชายรุ่กเก่าเนาะพี่น้องเนาะมืัอนี้เป็นเมือเงินเดือนบอบปีออกเนาะพี่น้องบอบปีก็เลยสิไปรับร้านไปเดี่ยงไอติมเนาะพี่น้องร้านบอบปีไปกินไอติมเนาะบอบปีก็เลยสิไปรับไปร้ายโคนเนาะพี่น้องไปรับจากโรงเรียนแล้วก็จะพาไปกินไอติมยูโรตัดเนาะพี่น้อง อันนั้นเคยว่ากับนองสเต็มเซลล์แต่้องน้ำตาลน้อง่นองว่าสิผ้าไปกินไอติมทางเงินเดือนออกโปรเพิ่นกระดีใจแล้วพี่น้องแต่ว่าเงินเดือนก็ออกโมาลเราพี่น้องเพื่อนก็ให้บอบดีผ้าไปกินหมุกระทะมันก็ได้งุบโปรพ่อพี่น้องเมื่อเงินเดือนออกว่าบีก็ต้องซื้อซื้อเพลสซื้อน่มนะพี่น้องก็เลยว่าเอออาเดือนได้มันได้เลยๆล่ก่อนพี่น้องก็สผ้าไปเลี้ยงหมูกระทะ บอบีก็ได้สิไปเดี่ยงไอติมก่อนตอนนั้นน้องสแต็มหายใช่ไหมบอบีว่าสิภาพไปเดี่ยงไอติมแต่ว่าบอบีค่าเบียค่านานค่านี่แล้วน้องพี่ไหมไปได้บ่าวบ่ออะไปแต่ว่าถือพอดีช่วงมือนี่ก็ว่าได้ไรน้องสิพาไปเป็นเดี่ยงไอติมเด็กกระชือเดี่ยงเดี่ยงย้อนน้ำนอกพี่น้องเพราะว่าเราทายคลิปน้ำเดือนหนาก็จะชือเดี่ยงไม่พี่น้องเพราะว่าบอบีก็บบุตรไลน์นะก็สิือพาเราไปเดี่ยงไอติมกับเมฆวะกับเมฆ เมื่อวานเนี่ยพี่น้องกับสช้ากรุงเลี่ยคับบางที่กับเสี่ยวอีเม่กั็งานไปน้ำกับมีมีไปน้ำเนาะพี่น้องโม่ไหลไล่เขาไปกินไอติมที่มันโมแพงปันใดเนาะพี่น้องเนาะกันโมกะถากะหัวหนึ่งสามหนอยบาทเนาะพี่น้องเหมืนเข้ากันด้วยปะไปไล่พูดมันจากสุโขทัยเข้ากันเลยปะ่วนก็ไปกินไอติมพี่น้องเพื่อว่าเดี่ยง้องหนึ่งนิดหน่อยเนาะขึ้นหน่ำแจ๋แกบวกบีเพราะว่ามันเดือดขาเนาะบีก็เลยว่าสุโขทเดี่ยงร้านพี่น้องเลย เราจะไปเบิ่งซีนาร้านว่ามันสีออกอาการเป็นไรพี่น้องเมื่อได้ยินว่าบ๊อบดีซีผ้าไป็นอ่างไอจินพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยตอนนี้บ๊อบดีมาหอดทุ่งเหียนเลยนะพี่น้องน้าบ๊อบดีมาเลยซีน้าจะเป็นยังไงอ่ะสวัสดีค่ะคอณลูยืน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 ใกล้ๆกันสิกับแต็มสวัสดีครับคอนแต็มสวัสดีครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะเนี่ยอะไรเลยลองเราสิมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรไดาสิหมูกระทะมูกระทะรระหว่างหมูกระทะไอติมทุเรียนจะกินอะไร เสียงเดียวกันพี่จะพาไปกินไอติีมที่โตต้า <Yeah. S 1> ดีใจใช่ไห, <Yeah. S 1> <c oughs> หมลูกทุกคนหัวหนใช่ป่าวอน,นี้รัะครับไปโดดเ้าไปกินที่โตตอนนี้อไปตอนนี้เลยแหละพ, <c oughs> พี่พี่มองหาแต้มอยู่นะทำไมนานจัง <c oughs> มันจะค่ำก่อนจะไม่ได้อยู่นาน พี่น้องเอ้ยรูร้านข่อยก็อยากกินหมุกกระทะแต่ว่างุบก,ก,กับข่อยกับพ่อข่อยไ,ไปเดียงไอติมก็มันหล่อนกินไอติมเสร็จแสบเนาะไอติมกับหมุกกระทะทุเดียนเนี่ยเดือกอะไรพี่น้องเดือกหมุกกระทะ <c oughs> แต่งง <laughs> พออยู่แตมแต่ว่าไม่ไปดอกป้าโบอะไรก็ไม่ได้ไปไง <c oughs> ไปขึ้นรถไปพี่น้องอันนั้นแม่แม่เพิ่นมาได้มาลับบ๊อบบี้เริมมาลับกับขึ้นไปน้ายคนอยู่พี่น้อง ta còn xì si tạc để cái tôn nán hả sao công mà sao mà ha sao kê mà hà có gì thả mà đợi nó nhận nó sao cũng chờ sang đó không sáng một bên này đấy làm hả xì ông đây cái bà cứ pha đục sao mà kìm nhỉ để nhó xăng đó cái này tôi thấy đục sai bỏ Thạ Bưng bưng Thấy đổi điều Còn đen Thuốc giàng nói và Áo mấy sự sự hay Sự hay trở, Mặc tàu vụ, hả mẹ Áo vẫn chị ừ, áo, ờ ừ, áo mà chẳng được Mày kinh ai tìm chăng thì Áo mà sự hay tàu hụ nó phải nọ Thuốc giàng đói điều ờ ừ. Đã xử phạt, để nhau xử phạt mới được đâu Anh tìm gì mới đâu, thảo kỳ thảo chào Phú Thiệp ra Hả? Ừ Để nhau ra Ừ Phải đủ. không? Hả? Để nhau nhau vậy chứ Phỏng người phải nó Năm Tàn สั่งเลยนะอยากอะไรสั่งได้เลยนะไอติมนะสอาโอเคก็มานอนนนั่นขอสัดดีใจเฮ้ยครัใช่ฮูกู๗เก่าบะอัดนะ เอ๊ะรู้เมนูก่อนสิลูกเอาได้ดุดดูไลปนของนิเนาะมาหกท่านต่อกันโอเคเอาเลยนะดูกนะ บอกว่ามันสิติดดีกระชิดจะบอกพี่น้องเขามันติดดีกระชิดเอากระชีอันนั้นเอาติดเท็จเอาแล้วกระชีผักเสียงเอาเอาแม่ซาเกะเลือกด้วสแตมเลือกไปแล้วสีแดงนาลูกไม่ตัดเลือกแม่ซาเกะซาเกะก็สวยด้วยนะนาะสซาตง

ก็ปีวันมาเดินพี่เนอะสื่อเขาเรียกไหนะพี่คะเดี๋ยวับค่ะรับออเดอร์หน่อยค่ะใช่ละ

감사합니다. Ah. 家里。

เด right? ี <emos. S 2> ๋ยวตินกันพี่น้องพากว่ามันเม็นจรินเมเนาะเดี๋ยวเราไปจะไป về น้องซื้อผ่านมาูดอ่นะพอบีไปซื้อนุ่มด้วยน้อพี่น้องไปอันนะไอติมไอติมรันดานมันขืนนะซ้ำพันตวนั้นหกซองสะพันหนึ่งดอยสสองบาทตัวนี้มันมีหกซองหาซองนู้ tu hốc song bớt à, anh ấy cái thô điện nó không khửn đẹp nó ao khuyên, ao ở đây à tại sự phát cào đội Khuyên, khửn bà mạn của bà chị mừng hả thuốc điện chị này sự hãy sao cũng ăn nừng với ấy sự sao cũng cái nhò ăn nừng อันน uh ึ uh, uh, uh. Uh ่งเด้อค่ะชาอย่ไอกิน่คอดิบบอองแก้เบิขั้นบอหนักเอาไปสูงเขาเขาปถ่ายคลิปไปอยู่แกเบิร์ขั้นมันบมกอบนอกตรงนั้นเอาไปสุงเขาตอนนี้เลยวบคอยนี่แหละคอยคยว่าขั้นโมเสะจะมาสูงกเดเออเขาามางขั้นโมเสะตัวเมยบกินเวด้อะไราไปช่างว่าเขาอิให้ให้มันยักเด้แต่บอเจะไหนไปให้เขาเบิ่

ไปชงขึ้นปะแซ่บแ่บเนาะมาคิดเงินปะฮะมาไปเรียกไอติมร้านมาพีผู้ใหญ่ว่ามาชิดตอเงินหัน แซ่บอยู่ห้สกกงซีบม uh, ึงน้อยหนึ em ่งน้อยหนึ่งเด้อของหนาก็มีเลยเอาแมน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งแห้งเพ็ดดอยกบานเอาเลยเนาะมันองยัเนี่ยมันอ่อนหมอแ่บปะจ๊อมาแซ่บยุ่งขนาออ่อนมันไปแจกวันชุกวันรุสุอืมวันนี้ชุกวันนี้ดิบวันนี้ชุกเขาว่าทุเรียนัเป็นอะไรเขารียนไหเนาะ

เขาเห็ดไมมันเหาอย่งนีเจ้บาสจะทามันต้นซื้อมาหายบ่ได้ทามันมาไหวแน่นี่เลยดีมันเมื่อเดวันใหญ่พกวันนี้ได้บางหน่อยซื้อมาหายอ่านนเห็ดตาสื่อช่วงออกไม้แท้แท้แท้อั้จมเบื้องเบืองค่ะมันมมีวัรลค่าอยู่คางนิอยู่ อันนี <t <t ้ปะยังใช่หเาตาซือเมันโคเลยดิมันกัิดมันมันมันเ่าหิดเนี่ร้านอีเมซือว่าเนาะไวี่หา้อยผจาโมเมนต์ดาวบุบุบีี่ห่าร้อยนี่เหมืนว่าี่ห่า้อยให้ยานตาซื้อว่างานนั้นสร้างไหมนะ้นี่